โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ จะมาสอนเรื่องการ ลงสล็อตแล้วก็การส่งสล็อตนะครับผม ว่าต้องมีขั้นตอนการทำยังไง ควรทำยังไงก่อน ควรมีอะไรมั่งในการส่งสล็อตแต่ละที ก็ควรระวังนะครับ จะมาอธิบาย ด้วยนะครับถึงหลักการ ในการ เล่นพวก RCC อะไรพวกนี้หรือว่า Roblox Car Community นะครับผม ก็คือ สิ่งแรกนะครับ เราจะมาอธิบายเรื่องของ ข้อดีข้อเสียของการเล่น Car Community ก่อนนะครับ ข้อดีของการเล่น รถหรือ ใช้ขับรถใน Car Community คือ คุณสามารถแต่งรถได้ ตามใจคุณต้องการครับ การแต่งรถจะหลากหลายมากๆ แล้วก็ อยากทำอะไรก็ได้ครับ คุณอยากสร้างรถในหน้าตาที่ตัวเองต้องการก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถมากพอ ความหลากหลายจะสูงครับผม แล้วก็ มี การเข้าสังคมที่ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการทำอะไรแต่ละอย่างมันก็ต้องค่อนข้างเข้าสังคมพอตัวนะครับ แล้วก็มี map ก็จะสามารถสร้างได้ตามที่เราต้องการนะครับ มี map ค่อนข้างหลากหลายนะครับสำหรับคนที่ อยู่ในกลุ่มเยอะนะครับ มันจะมีกลุ่ม Discord อะไรพวกนี้นะครับ ที่ เขา เป็นเหมือน host นะครับ เป็นหัว map นะครับ ที่เราต้องเอาสล็อตไปส่งให้เขา ก็จะมาเข้าเนื้อหาของนี้ละ ส่วนข้อเสียของการ ใช้ระบบสล็อตแบบของ Roblox นี่นะครับ ก็คือ1นะครับข้อเสียข้อแรกก็คือ สามารถโดน leak ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ leak ในที่นี้ก็คือการถูกขโมยรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถูก leak ระหว่างที่กำลังส่งสล็อตหรือการถูก leak หลังจากส่งสล็อตไปแล้วนะครับ โดยเจ้าของ map หรือเป็นผู้ที่มีรหัสของ host ตัวนั้นนะครับ อย่าง แฮ็ก host ตัวนี้มาแล้วก็ไปเพื่อไปดึงเอาโมเดลไปเอาสล็อตของเรานะครับ ก็ข้อเสียก็ค่อนข้างร้ายแรงอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ลงทุนครับใช้รถที่เป็นโมเดลซื้ออะไรพวกนี้ นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ พอทีนี้มาเข้าถึง ในส่วนของการทำสล็อตหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็ต้องสร้างรถขึ้นมาหนึ่งคันทำ สร้างหรือประกอบนะครับพี่จะใช้คำว่าประกอบแล้วกันในที่นี้เพราะว่าการสร้างของพี่เนี่ยหมายถึงการเริ่มนับจากศูนย์เลยก็คือการเริ่มปั้นโมเดลตั้งแต่ในโปรแกรม 3D ต่างๆนะครับจะเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเลยในคำว่าสร้างของพี่พี่จะใช้คำว่าประกอบแล้วกัน แล้วก็สร้างหรือประกอบรถขึ้นมาเป็นคันหนึ่งนะครับอย่างคันนี้พี่สร้างรถคันนี้ขึ้นมาแล้ว Honda Click ทรงเตี้ยนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องมีในสล็อตหนึ่งนะครับ มาดูที่ฝั่งนี้ครับ Explorer อันนี้จะเป็นหน้าจออย่างนี้ใครที่ใช้สตูดิโอครั้งแรกจะหน้าตาประมาณนี้หมดนะครับ ถ้าไม่เห็นนะครับก็มาที่นี่นะครับ View แล้วก็ Explorer นะครับนี่ครับนี่ตรงนี้ เปิดแล้วก็มาเปิดที่โมเดลที่เราคุบเอาไว้นะครับทำรถเสร็จ ต้องควรจะใส่ anti collide นะครับ แล้วก็ car command นะครับสองอย่างนี้ควรใส่เป็นอย่างยิ่งนะครับ anti collide เพื่อจะไม่ให้รถของเราเนี่ยไปชนกับรถคนอื่นนะครับ ไม่ให้รถมันทะลุกันไปเลย มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าฟิสิกส์ของ Roblox ยังไม่รองรับการ ขับรถชนกันสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับพวกรถสไตล์เนี้ย คือขับมามันจะชนไม่เหมือนแบบ พวก GTA อะไรพวกนั้นหรือเกมแข่งรถดังๆนะครับเขาฟิสิกส์การชนมันยังไม่ดีพอนะครับผมก็เลยเป็นการขับแบบทะลุกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ car command นะครับเอาไว้ใช้สำหรับการ ลบรถอะไรพวกนี้ออกจาก map นะครับ เมื่อเราเลิกเล่น map นั้นแล้ว เวลาก่อนเราจะออกเกม แล้วก็ใช้คำสั่งลบรถออกนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการ save slot นะครับ ผมก็กดมาที่รถของเรานะครับ กดมา แล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ คลิกขวาที่กรุ๊ปของ โมเดลที่รถที่เราต้องการจะ save ครับ มาที่ Save to Roblox นะครับ กดเข้าไป มันจะเด้งหน้าต่างอย่างนี้มานะครับสำหรับผู้ที่ สร้างสล็อตครั้งแรกนะครับ ก็จะมีให้ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ หรือว่าจะตั้งชื่อตามที่กลุ่มนั้นๆเขา ระบุไว้ว่าเราต้องตั้งชื่อสล็อตชื่อนี้นะ ในการ เข้าส่งสล็อตเข้ากลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ หรือคุณจะตั้งชื่อยังไงก็ได้สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้ ล็อกเรื่องการตั้งชื่อสล็อตนะครับ ก็ตั้งชื่อไว้ สำหรับเทคนิคสำหรับการตั้งชื่อสล็อตนะครับ ไม่ควรตั้งเป็นภาษาอังกฤษหรือชื่อที่เฉพาะเจาะจงว่า นี่คือรถรุ่นอะไรนะครับผมอย่าไม่ควรตั้งชื่ออย่างนั้น เนื่องจากว่า จะมีกลุ่มคนที่เขาค้นหารถพวกนี้อยู่บางมันอาจจะบังเอิญไปเจอ รถของเราที่เราตั้งชื่อนั้นไว้ ระหว่างที่เรากำลัง ส่งสล็อตให้ host นะครับ หรือว่าหัว map นั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าตั้งชื่อเป็นชื่อแปลกๆก็ได้ครับ กด รูดคีย์บอร์ดสักทีหนึ่งเพื่อเป็นชื่อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ fix ชื่อนะ ถ้าเขา fix ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึง เพราะว่า พิมพ์ถ้าเราพิมพ์ใน Toolbox เนี่ยพิมพ์หา ค้นหาสล็อตของคนอื่นเนี่ยมันสามารถเจอได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็จะไม่ดีเท่าไหร่ครับก็จะดีจะมากก็ ขึ้นอยู่กับสล็อตนั้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่จะไม่สามารถเอารถพวกนั้นไปใช้ใน community อื่นได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าคุณ จะถือว่ารถที่เอามาจากตรงนั้นเป็นรถขโมยนะเป็นรถหลีก นะครับจะไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็ ที่อีกอย่างก็คือ คุณไม่สามารถระบุข้อมูล ระบุที่มาของโมเดลนั้นได้ว่าโมเดลนั้นมันมาจากไหน นะครับ ทีนี้ว่าเราตั้งชื่อตั้งอะไรเสร็จให้กด submit ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเซฟสล็อต ปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะ ไหลปื๊ดปื๊ดมีหน้าต่างขึ้นว่าเซฟเสร็จแล้วนะครับ หรือถ้าเราจะเซฟทับสล็อตเดิมที่เรามีนะครับ แบบเราทำคันนี้เสร็จ เราแต่งคันนี้เสร็จแล้วเราอยากเซฟ ทับรถเก่าของเราแล้วก็มาที่ overwrite นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ เราก็เลือกสล็อตที่เราต้องการจะเซฟนะครับผมแล้วก็กด สักอันนึงนะกดสล็อตที่เราต้องการเซฟแล้วกด submit เหมือนกันนะครับผม ทีนี้ ไปในขั้นตอนของการ ส่งสล็อตนะครับผม ในขั้นตอนการส่งสล็อตนะครับ เราให้เราเข้ามาที่นะอันนี้เป็นหน้าแรกของ Roblox ครับให้เราเข้ามาที่ create นะครับ เข้ามาที่ create แล้วมันจะเด้งมาที่หน้าต่างนี้ครับ ให้เรามาที่โมเดลนะครับผม กดเข้าไป แล้วทีนี้ เราก็ไปที่โมเดลที่เราต้องการนะครับ อย่างอันนี้เป็น DMAX ที่ผมทำแจกเอาไว้นะครับ ก็เปิด ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคลิกจะเปิดเข้าไปยังไงก็ได้ครับ ทีนี้ เราก็ก๊อปลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปส่งให้ แอดมินกลุ่มนะครับหรือเจ้าของ map นะครับ เราก็ส่งให้เขารับนะครับ ส่วนวิธี ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเซฟสล็อตเนี่ยสล็อตของเราจะปิดไว้อยู่ เราก็จะมาเปิดในตรงนี้นะครับ config เมื่อเราเข้ามาในที่หน้า config นะครับ ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับเรา copy นะครับ ให้เปิดมันขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็กด save นะครับ ให้มันขึ้นแบบนี้ด้วย ทีนี้หลังจากที่แอดมินเขาบอกว่าเขารับโมเดลนี้แล้ว ให้เรากดปิดมันอย่างนี้ครับ แล้วก็กด save แบบนี้นะครับผม ผมจะเปิดเอาไว้นะครับ ว่าอันนี้แจกไว้ ทีนี้ กดกลับไปที่ โมเดลหน้าโมเดลนะครับ เราจะเสกรถเราจะเสกยังไงนะครับ เราก็จะใช้เลขตรงนี้นะครับนี่ในการเสกตรงนี้นะครับ เดี๋ยว และทีนี้นะครับ หลังจาก เราจะใช้เลขตัวนี้ในการเสกครับ แล้วทีนี้เมื่อเราเข้า map เนี่ย เราจะต้องใช้คำสั่งอะไรในการเสกนะครับ เราต้องใช้ระบบ เซิร์ฟเวอร์ส่วนมากจะใช้ระบบไหนในการเสกนะครับเดี๋ยว ผมจะตัดไปช่วงที่เข้า map ไปแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้ ผมก็เข้ามาในเกมแล้วครับ เป็น map Thailand Racing นะครับ ก็คือผมมียศ ไม่เชิงยศเป็นยศในการส่งสล็อตนะครับ ก็คือทีนี้พอเราเข้า map มานะครับแอดมินก็จะให้เจ้าของ map ครับ ก็จะให้แอดยศแอดมินกับเรานะครับ ของ ระบบแอดมินตัวนี้ครับ co-admin นะครับ เพื่อใช้ในการเสกรถนะครับ ทีนี้ เมื่อเราได้แอดมินมาเนี่ยเราจะสามารถใช้คำสั่งแอดมินนะครับทีนี้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนเขาจะ ล็อกให้เมื่อเป็นยศแอดมินจะใช้คำสั่งนี้ได้เท่านั้นเท่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่า เขาจะล็อกไว้หรือเปล่า ซึ่งส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยล็อกกันเท่าไหร่หรอก ก็คือแบบใครทำผิดกฎก็เตะอย่างเงี้ยกันเอาเอง เพราะว่าเขาไม่ได้ ล็อกมาลำบากล็อกกันอย่างนี้นะครับ ทีนี้วิธีเสกรถนะครับ จะมีด้วยกัน 2 วิธีนะครับ คือ 1 คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ แบบนี้ครับ INS แบบนี้นะครับ ตามด้วย รหัสของรถนะครับ นะครับ ก็รถก็จะมาแล้ว แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ เดี๋ยวทีนี้ ลบรถก่อนนี่คำสั่งลบรถนะครับ ก็แล้วแต่คนจะตั้งครับ พี่ก็ตั้งของพี่เป็นแบบนี้ จึ๊บเห็นไหมรถก็จะหายไปแล้ว ก็จะกันคนมาขโมยรถเราได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับแมปสาธารณะแบบนี้ครับเกียร์มันเยอะ ทีนี้จะมีอีกอันหนึ่งคือการกดตรง เครื่องหมายทับกับด้านนะครับพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า มันเป็นคีย์ตรงไหนนะครับว่า มันจะอยู่คีย์เดียวกันกับตัวคอคนกับ ขอขวดนะครับ เอ้ย นะครับ มันจะอยู่คีย์เดียวกันกับตรงคอขวดนะครับ ก็กดขึ้นมาจะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ถ้าพิมพ์คำสั่งนี้มันจะไม่ขึ้นในแชทนะครับ ก็จะสบายตากว่า แอบพิมพ์อย่างนี้ได้นะนี่ก็จะอยู่อย่างนี้ ก็ได้ขับแล้ว ก็มีแค่นี้แหละครับ ในการส่งสล็อตครั้งหนึ่ง ก็จะใช้ขั้นตอนแค่นี้เองครับ ส่งง่ายครับ ส่งง่ายทำง่ายครับผม แต่เวลาส่งจะค่อนข้างเสี่ยงหน่อยก็คือช่วงจังหวะในการส่งสล็อตของเรานั่นเองครับมันจะเสี่ยง ในช่วงระหว่างที่ส่งนะครับจะมีคนมาดึงเอาได้ระหว่างนั้น ช่วงที่เราเปิดฟรีครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่น่าระวังมาก มันจะถูกสิ่ง slot snipe ได้ง่ายครับ slot snipe ก็คือการ เหมือน stream snipe อะครับ stream snipe ก็คือการดูแอบดูหรือว่า ค่อยๆค่อยๆส่องตามสตรีมเมอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม slot snipe ก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะเป็นการ ตามสุ่มหาสล็อตของคนที่กำลังเปิดได้อยู่นะครับ ก็ ขอให้ระวังกันด้วยสำหรับการส่งสล็อตแต่ละครั้งนะครับ เราวางให้โดนหลีกนะครับผม พี่โดนหลีกมาหลายรอบแล้ว พี่ก็เบื่อเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่รถพี่นะเป็นรถลูกค้าโดนหลีกพี่ก็ต้องมาดูแลตามหลังลูกค้ามา ก็ หวังว่าจะ เข้าใจระบบสล็อตกันแล้วนะครับผมว่าส่งสล็อตยังไงพี่ครับซื้อสล็อตยังไง ไม่มีซื้อสล็อตครับคุณต้องทำเองนะครับผมก็มีคนเคยถามพี่มาอย่างนี้ว่าซื้อสล็อตยังไง ซื้อสล็อตมันมีบางเซิร์ฟเวอร์นะมันจะมีบางเซิร์ฟเวอร์ที่เขาขายสล็อตในของแบบนั้นคือเราต้องจ่ายเงินให้เขาเพื่อที่ให้เขารับสล็อตของเราซึ่งเราก็ต้องทำไปส่งเขาอยู่ดีนั่นแหละ ซึ่งนั้นพี่ว่ามันแปลกๆไปหน่อย ซึ่งก็แล้วแต่คนจะสนใจนะครับ ก็หวังว่าจะเจอกันอีกในคลิปหน้านะคลิปหน้า มีสอนอีกแน่ครับสำหรับเกี่ยวกับ CC นะครับผม ว่า ระบบสังคมมันก็ยังไม่ได้จบกันแค่นี้ครับ ว่าหารถยังไงทำรถยังไงนะเดี๋ยวพี่มาสอนต่อนะครับหรือว่าน้องคนไหนที่อยากทำแบบพี่ก็จะมาอธิบายที่ด้วยนะครับว่าอยากเริ่มต้นทำ CC ต้องทำยังไงนะครับผมทำ CC ยังไง ให้มันดูดีมีคุณภาพนะครับก็ ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับผมไปนะครับ